โอ้โห ประเทศไทยนะครับ สวยงาม รถวิ่งผ่าน เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่บอกว่าประเทศไทยไม่เจริญนะครับ ห้องทางบ้านมาเบิ่งเอาความเจริญของเมืองไทยนะครับ รถไฟฟ้าวิ่งผ่านเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ สุดจะเชื่อจริงๆ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ตึกห่างสวยงาม ก้อนเมฆ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สกายวอล์กนะครับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับพี่ๆ บ่าวกิแหล่งมาเห็นแล้วนะครับ ตกตะลึงแห่งย่านนี่ ป๊าดเด้อเมืองไทยอะไรจะขนาดนี้ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย เอาเบิ่งนำกันนะครับพี่ๆ สุดทึ่งนะครับ ประเทศไทยไม่คิดว่าจะมีแบบนี้นะครับ ว้าว คนไทยทำได้ยังไง สกายวอล์กลอยฟ้า ใต้ทางด่วน ใต้รถไฟนะครับ ใต้รถไฟลอยฟ้า รถไฟลอยอ้อมแบบนี้ โอ้โห เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยแบบนี้ อ่า คือไทยแลนด์นะครับ ช่วงเย็นพอดีพอดีนะครับ ฝรั่งต่างชาติมาที่นี่ยังอึ้งนะครับพี่ๆ
ไปลงดอนเมือง
มองไปทางนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ป้ายรถเมล์ คนต่อแถวขึ้นรถเมล์นะครับ เบิ่งครับพี่ๆ ว้าว เหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆเลยบอก โอ้โห เวลารถมาสวยมาก อยากให้คนทางบ้านได้เห็นเด้นะครับ ผู้ใดที่บอกว่าประเทศไทยไม่เจริญนะครับ ให้มาเบิ่งเอานะครับพี่ๆ สุดสวยสุดยอดนะครับ อ๋อ สุดยอดจริงๆนะครับ จุดนี้สวยงามครับ ถนนตัดกันหลายเส้นหลายเลนเลยนะครับ โอ้ย มนุษย์ถ้ำเห็น มนุษย์ถ้ำทางบ้านเห็นสิเสืออยู่เนาะวะ นี่คือไทยแลนด์ นี่คือเมืองไทยนะครับ จุดนี้นะครับ น่าจะเป็นศูนย์รวมของถนนหลายเส้นนะครับ เพราะว่าเส้นนี้ก็มาเข้ามาตรงนี้นะครับ เห็นบ่ เส้นนี้ก็บ่รู้ว่าถนนหยังนะครับ เพราะพี่แหล่งก็บ่ได้ข้อมูลนะครับ เพิ่งมาเห็นครั้งที่สองนะครับ เคยมาแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ก็มาใหม่นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีอีกถนนนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็มีอีกถนน ฝั่งนั้นก็มีอีกถนนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย เอาไอเดียมาจากไหนนะครับสร้างได้ไงนะครับสกายวอล์กลอยฟ้าสวยงามคนเดินผ่านแต่ละวันเยอะ ยิ่งกว่าเมืองนอกนะครับมาเห็นจุดนี้ประเทศไทย โอ้ยช่วงเย็นสวยงามสวยงามนะครับ ผู้ใดว่าประเทศไทยไม่เจริญมาเบิ่งเอาเด้อนะครับย่านนี้กินขาดเลยนะครับ ข้างบ้านบอกไม่ใช่เมืองไทยนะครับเอา เอ ไอ ตัดต่อหรือเปล่าโอ้โหนะครับนี่คือไทยแลนด์ของจริงนะครับ มนุษย์ทำจะเสือปะเนาะนะครับเบิ่ง ทางนั้นก็จะเป็นทางด่วนนะครับใต้ใต้รถไฟนะครับก็จะเป็นทางด่วน โอ้ แบบอลังการจริงๆ อลังการมากๆนะครับสกายวอล์กยาวเห็นบ่ คนเดินเยอะนะครับพี่ๆแต่ละวัน เดินเยอะมากๆนี่ครับ มองไปกว้างขวางดูโล่งนะครับ รถไฟนะครับมาไม่ขาดสาย มาเรื่อยๆ โอ้โหไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ น่าทึ่งมาก ประเทศที่ศรีวิไลจริงๆนะครับก้อนเมฆสวยนะครับวันนี้ มาแต่ท้องฟ้าตอน หกโมงนะครับสิบแปดนาฬิกา สวยมากๆนะครับสิบแปดนาฬิกากว่าๆแล้ว สวยจริงๆนะครับคนต้องขึ้นสกายวอล์กแบบนี้นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ต้องเดินข้างล่าง ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอนุเป็นวงกลมนะครับพี่ๆไม่ได้เป็นแยกนะครับศูนย์รวมถนนหลายเส้นหลายสาย มารวมตัวกันตรงนี้ เป็นวงกลมเลยนะครับ คนเต็มสะพานลอยสกายวอล์กประเทศไทยนะครับ เมืองแห่งสกายวอล์กนะครับแต่ละสถานที่ ต้องมีสกายวอล์กนะครับถ้าเป็น สี่แยกบอนะครับหรือว่าเป็น สถานี รถไฟฟ้านะครับจุดนี้คนเดินเต็มเลยสกายวอล์กช่วงเย็น บางคนก็มาเที่ยวบางคนก็เป็นคนไทยนะครับเลิกงาน ช่วงเย็นนะครับบางคนก็มาถ่ายรูปนะครับเห็นจุดนี้ อย่างอลังการนะครับเห็นบ่ ถ่ายรูปยกใหญ่ น่าทึ่งจริงๆนะครับ ประเทศไทยมีแต่ไม่เคยโอ้อวดเหมือนข้างบ้านนะครับ คนเดิน เลิกงาน นั่นคืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สวยมากๆสวยมากๆนะครับคนเดินนู่น เยอะ ตะลึงเมื่อได้เห็น สาวๆเดินสกายวอล์กก็หลายนะครับ คนไทยไม่เคยโอ้อวดจริงๆนะครับ เบิ่ง รถไฟฟ้ามาแบบนี้
แล้วทำให้มันมากขึ้นจะจะได้คะแนนขึ้น
โอ้โห ประเทศไทยนะครับสวยงาม รถวิ่งผ่าน เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับที่บอกว่าประเทศไทยไม่เจริญนะครับ ห้องทางบ้านมาเบิ่งเอาความเจริญของเมืองไทยนะครับรถไฟฟ้าวิ่งผ่านเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับ สุดจะเชื่อจริงๆเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย ตึกห่างสวยงาม ก้อนเมฆแบบ ก้อนเมฆแบบไหลยุ่ยยุ่ยยุ่ยนะครับวันนี้ ป๊าดท้องฟ้าสวยจริงๆสวยสุดๆ เมืองแห่งสะพานลอยเมืองแห่งสกายวอล์กนะครับตรงนี้ ทำสะพานลอยทำสกายวอล์กเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเป็นบ่ ไปนั่นก็เดินได้นะครับเดินไปทางนี้ก็เดินได้อีกเห็นบ่ โอ้คิดได้ไงนะครับออกแบบได้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นถนนยังน้อนะครับของแหล่งกบรูกันเด้อนะครับ ว้าว สวยงามสวยงามนะครับ เดินสกายวอล์กหลาย
ไม่เป็นไร
เต็มสกายวอล์ก ตรงนี้นะครับก็เป็นห้าง ไม่รู้ว่าห้างยังนะครับเซ็นเตอร์วัน เนอร์มอนะครับอ๋อเนอร์มอ ข้างๆนั่นก็เป็นเซ็นเตอร์วัน น่าทึ่งนะครับทำรถไฟฟ้าอ้อมอ้อมวงเวียนนี่เป็นสิ่งที่ทำได้น่าทึ่งมากๆทำแบบโค้งอ้อมวงเวียนนะครับ อ้อมอนุสาวรีย์นะครับเห็นบอกนี่เวลาสวนกันเห็นบอก สวยสุดๆ อย่างสวยนะครับเวลาสวนกัน โอ้ สุดยอดสุดยอด ไทยแลนด์เท่านั้นที่มีแบบนี้ ดอกไม้นะครับพี่ๆดู เหมือนนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเพิ่นยังบ่ได้ รดน้ำนะครับถ้าเพิ่นรดน้ำมันจะสดชื่นกว่านี้นะครับหรือว่ากลางคืนแล้วมัน กลางคืนแล้วมัน เขาเรียกอะไรมันยุบลงบ่นะครับพี่ๆกลางวันมันจังคือเบ่งบานขึ้นบ่นะครับ ดอกไม้ตรงนี้นะครับ อยู่สูงมากนะครับปลูกไว้ได้เสย สุดยอดไอเดียจริงๆรถออกมาแต่ละซองแต่ละที่เห็นบ่ โอ้ยอย่างงามอย่างงามไทยแลนด์ ที่นี่ก็มีทางขึ้นทางลงนะครับ นี่เป็นร้านแบบอลังการ สุดสวยก็คือตรงนี้นะครับ สวยมาก น่าทึ่งสุดๆ ประเทศไทยทำได้ยังไง รถไฟโค้งอ้อมอนุสาวรีย์ ว้าว ถนนหลายเส้นมาประคบกันตรงนี้ ความเจริญของเมืองไทยทำได้น่าทึ่งนะครับ หลายคนมาเดินที่นี่นะครับ เต็มสกายวอล์กจริงๆนะครับพี่ๆ ศูนย์รวมคนทั่วโลกจริงๆ อ๋อแต่คน เยอะแยะมากมาย สกายวอล์กเสื่อมกันหลายจุดนะครับ ยิ่งเข้ามาตรงนี้ยิ่งคนเยอะเต็มสกายวอล์กตรงนี้สวยมาก ตรงนี้สวยมากนะครับ
ตอบตกลงเสร็จแล้ว
โอ้ไทยแลนด์เท่านั้นนะครับที่มีแบบนี้ สวยงาม สวยงามอลังการนะครับ เห็นแล้วน่าทึ่งป๊าดจ้ะหลายคนมาถึงต้องถ่ายรูปเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับ บ่าวกิแหล่งก็มาอัปเดตได้มาเห็นความเจริญของเมืองไทยก็อยากนำให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมแล้วก็อยากให้พี่ทั้งบ้านได้เห็นนะครับ ความเจริญอย่างนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
พนักงานตรวัจสอบแค่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวทำให้มันมากขึ้นจะจะได้คะแนนเยอะขึ้น
บ